ทำนายดวง ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกแปด คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมของทุกปีค่ะ ใช้ดูได้ทั้งชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนธันวาคม สอง ห้า หก เจ็ด กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปค่ะ เอ๋จะทำลิงก์ไว้ หรือเข้าไปที่หน้า เพลย์ลิสต์ เข้าไปที่หน้าช่องหมอดู ยูทูบ ออนมณีจันทร์ แล้วก็ไปที่ เพลย์ลิสต์ ก็ได้ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก ขอความกรุณา ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในเดือนมกราเนี่ย ท่านมีดวงจะได้รับรางวัล อาจจะเป็นรางวัลจากการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมา ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติ ได้รับถ้วยรางวัล ได้รับใบยกย่องเกียรติคุณ ช่วงเดือนมกราเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยอยากจะทำบุญให้กับเทวดาและเจ้ากรรมนายเวร คุณมีความสนใจทางด้านพวกผีจิตวิญญาณ การกลับชาติมาเกิด คุณจะไปเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา เป็นช่วงที่ว่าคุณจะต้องเสียเงินให้กับหมอดูชาย หมอดูหญิง ช่วงเดือนมกราเนี่ยเหมือนคุณน่ะ ตัวคุณน่ะ จะมีความสนใจทางด้านศาสตร์การทำนาย ศาสตร์การดูดวง สำหรับคนที่ เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เนี่ย ผลคะแนนน่ะมันออกมันออกมาดีมากกว่าที่คุณคิดอีกนะ ทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนน่ะ แต่ว่า เออทำไมผลการเรียนมันถึงออกมาดีจังเลยอ่ะ ช่วงเดือนมกราเนี่ย คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์น่ะ คนที่ประกอบอาชีพอิสระ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการชื่นชม ช่วงเดือนมกราเนี่ย คุณจะได้รับของขวัญนนะ เนี่ย ช่วงเดือนมกราเนี่ยจะมีคนซื้อของขวัญของฝากมาให้ ตัวคุณนะมีศัตรูในสายงานเป็นคนที่บุคคลผู้นี้เขาทำงาน ทำงานที่เดียวกับคุณน่ะ หรือทำงานในสายเดียวกัน เช่น เช่น คุณเป็นทนาย ทางนั้นก็อาจจะเป็นทนายเหมือนกัน หรือเป็นอัยการก็ได้ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนคุณน่ะ ไม่สบายบ่อยอ่ะ แล้วก็มีอารมณ์แบบท้อแท้เหนื่อย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่ะ คือที่ผ่านมาตัวคุณเนี่ย อุทิศ อุทิศตัวเองอย่างมากในการทำงาน อุทิศแรงกายแรงใจเต็มที่แล้ว อุทิศแรงกายแรงใจเนี่ย แต่ผลที่มันได้รับกลับมาเนี่ย มันคือขาดทุนผิดหวังอะ สิ่งเนี้ยมันทำให้คุณเนี่ยทนไม่ไหว คุณรู้สึกเบื่อเกียจค้าน หรือในบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเฉยๆอะ รู้สึกแบบไม่คนที่ทำงานทางราชการน่ะ อาจจะรู้สึกเงียบๆเฉยๆ ยังไงก็ได้ รู้สึกเฉื่อยชา รู้สึกเฉยๆ รู้สึกท้อแท้ คุณมีความคิดเกี่ยวกับการเขียนหนังสือ การเขียนข่าว การทำงานที่เกี่ยวกับการเขียนหนังสือขาย การเขียนข่าว มี มีความคิดอยากจะไปออกกำลังกาย ไปนั่งสมาธิ ไปเล่นโยคะ ช่วงเดือนมกราเนี่ย เหมือนกิจการที่ทำอยู่มันจะมีความยุ่งเหยิงอะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการติดต่อลูกค้า ผลงานเนี่ยไม่ค่อย ไม่ ไม่สมหวังตามเป้าอ่ะ ก็เลยรู้สึกท้อแท้ว่ายอดขายอ่ะมันได้น้อยกว่าที่คิด ก็เลยทำให้คุณน่ะรู้สึกเบื่อ ตัวคุณน่ะจะรู้สึกเบื่อ แต่ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียในการทำงานของคุณน่ะ มันยังมีอยู่นะ คือตัวตัวคุณน่ะ เป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะทางในงานที่ทำ เช่นงานฝีมือ มี มีเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะทางอ่ะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นช่างฝีมือ เป็นคนที่แบบมีความสามารถเฉพาะทางในงานที่ทำ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเก่ง รู้สึกไม่ค่อยมีความสุข แต่ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ สำหรับคนที่ไม่มีความสุขหรือเพิ่งเลิกกับคนรักไปอ่ะ เหมือนกับว่าคุณอ่ะพยายามแสวงหาความสุข พยายาม พยายาม พยายามที่จะแสวงหาความรักดีๆอ่ะ แต่ในการตัดสินใจที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ผิดพลาด คือตัดสิน ตัดสินใจพลาดในเรื่องความรักมาหลายครั้งก็เลยทำให้ตัวเองรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังและในที่สุดเนี่ย คุณก็เลยแบบเหมือนสูญเสียทิศทางอ่ะ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง รู้สึกมีความยากลำบาก แล้วก็รู้สึกขาดความทะเยอทะยานอ่ะ แต่ปัญหาทางด้านการเงินจะดีขึ้นนะ จะ จะ จะหาเงิน จะเริ่มหาเงินได้ดีขึ้น ในบางคนอาจจะได้ย้ายงานใหม่นะ จะได้ย้ายที่ทำงานใหม่ช่วงเดือนมกรา ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ช่วงเดือนมกราเนี่ย จะสนใจเรื่องลึกลับ เรื่องจิตวิญญาณ การดูดวง มีเกณฑ์จะไปหาหมอดู และก็เกี่ยวกับการทำบุญ การเกี่ยวกับเรื่องวัด การทำบุญ การสะเดาะเคราะห์ ช่วงเดือนมกราเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะ เดินสายทำบุญ แล้วก็ต้องการช่วยเหลือคน อาจจะมีความคิดอยากจะให้ทุนการศึกษา ช่วยเหลือการเงินผู้อื่น อยากจะทำบุญ อยากจะสะเดาะเคราะห์ เพราะว่าสิ่งที่คุณปรารถนามากที่สุดเนี่ย ก็คือว่าคุณอยากให้ปัญหาทางด้านการเงินน่ะมันดีขึ้น อยากจะให้มีคนมารัก อยากจะสมหวังในความรัก สำหรับสาวโสดเนี่ย สำหรับสาวโสดเนี่ย คุณก็อยากจะให้มีการแต่งงาน คือสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ย นั่นก็คือว่าคุณอยากให้ครอบครัวเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุข อยากสมหวังในความรักความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดี อยากให้คู่ค้า คนที่ทำธุรกิจร่วมร่วมกับคุณเนี่ยตกลง อยากให้การติดต่องานการติดต่อทางธุรกิจเนี่ยมันไม่แย่ หรือมีปัญหาให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพราะช่วงที่ผ่านมาคุณเครียดมากนะ แบบ เครียดอะ หนักด้วยแต่ว่าคนรอบข้างเขาก็คงไม่รู้หรอก ตกกลางคืนน่ะนอนไม่หลับเครียด เหนื่อยท้อแท้ คุณมีความวิตกกังวลที่ยืดเยื้อเนี่ยหาทางออกไม่เจอเหมือนคนตาบอดคำทางอ่ะ ตัวคุณน่ะรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจ คุณหวังว่า ปีใหม่เนี้ยจะได้รับข่าวดีเรื่องความรักและคุณหวังว่าเวลาเนี่ยจะเยียวยารักษาแผลใจ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณน่ะ สูญเสียเงินทองไปเยอะ การลงทุนทางธุรกิจขาดทุน และที่สำคัญน่ะในบางคนน่ะเรียนไม่จบมหาลัยต้องลาออกกลางคัน ในบางคนน่ะมีการลาออกจากมหาลัยกลางคันเรียนไม่จบ ก็คือว่า อาจจะเรียนไปแล้วมันไม่ไหวก็เลยลาออกไม่เรียนแล้วหรือไม่ก็ ตัดสินใจย้ายไปเรียนรามตอนแรกอาจจะเรียนอยู่ราชภัฏ แต่ก็มีปัญหาเรื่องเรียนก็อาจจะตัดสินใจย้ายที่เรียนก็เป็นไปได้นะ ตัวคุณน่ะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ย มันเหนื่อย ไม่ได้รับความเป็นธรรมเจอคนเอาเปรียบอะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าเจอโกง เจอเอาเปรียบ ช่วงเดือนมกราเนี่ยตัวคุณน่ะ ตัดสินใจจะไปหาพวกหมอดูพวกร่างทรงหรือเข้าทางแบบพวกสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา อ่าแก้เคล็ดแก้เคล็ดคุณอยากให้ธุรกิจและความรักเนี่ยมันเป็นไปแบบสมบูรณ์แบบอยากให้งานออกมาสมบูรณ์แบบอยากให้ความรักเนี่ยราบรื่น ช่วงเดือนมกราเนี่ยจะเป็นช่วงที่สนุกสนานจะได้ไปเที่ยวทะเล มีดวงเกี่ยวกับเรื่องการย้ายที่อยู่ด้วยนะช่วงเดือนมกราเนี่ยตัวคุณน่ะมีเกณฑ์เรื่อง การย้ายที่อยู่ การย้ายมหาลัย มีจะมีหลายคนน่ะที่ว่า ไม่เรียนที่นี่แล้วอ่ะ ไม่เรียนที่นี่แล้วหรือไม่ก็โดนรีไทร์ อาจจะเรียนไม่ไหวจะมีจะมีอยู่หลายคนจะมีอยู่หลายคนที่ ตัดสินใจ ไม่เรียนที่นี่แล้วจะย้ายไปเรียนที่อื่น เป็นช่วงที่จิตใจบอบบางอ่ะแล้วตัวคุณน่ะมีความสนใจอยากจะ สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะเข้าหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะมีการไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนเป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะอยากจะขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะรู้สึกร้อนใจวิตกกังวล งานที่ทำอยู่ก็คืบหน้าเล็กน้อย และท้อแท้มากเพราะลงทุนไปเยอะแต่มันไม่ได้กำไร ล้มเหลวทางธุรกิจ เงินที่ลงทุนไปอ่ะ มันขาดทุน ทำให้รู้สึกเครียดมาก แต่แนวโน้มอ่ะช่วงเดือนมกราเนี่ย ตัวคุณอ่ะจะได้ไปเที่ยวทะเลจะได้คลายเครียด จะมีโครงการใหม่ๆเข้ามาและจะได้รับความช่วยเหลือ จะได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ